บริการฝั่งนี้นะครับ คุณวัฒนาเพชรละนะครับ เพชรละ เสื้อ finisher ครับสามสามกิโลเมตรอย่าลืมมารับเสื้อครับสามสามกิโลเมตรเดินตรงมาเลยครับสามสามกิโลเมตรรับเสื้อ finisher หนึ่งตัว
สวัสดีนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องของโหน่ง Onsound ครับ
นะครับเนี่ยด้านนี้นะครับเสื้อ finisher ตัวครับ
วันนี้ครับ
ใครไม่รับแจ้งแจ้งพิธีกรด้วย
วันที่หก
ครับผมฮะ
นะครับเดี๋ยวเรารับจบให้
พฤศจิกายน
เกี่ยวข้องครับ เดี๋ยวเรารับให้ฮะครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับที่
อยากได้จริงๆนะพี่พี่นะ
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ได้เดี๋ยวจัดให้
เขาชะโงก
อย่างน้อยผมก็วิ่งทันเส้นทางพี่ผมวิ่งจบแล้วครับพี่ครับ
จังหวัดนครนายกนะครับ
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยว
วันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมงานวิ่ง
เดี๋ยวอนุมัติให้หนึ่งตัว
ที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งของเมืองไทยนะครับ
ขออนุญาตครับอ่าน้องเหนือครับน้องเหนือ
เป็นงานเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟ
น้องนรินทร์แจ่มดวงครับอ่ามีญาติมาตามหาครับ
มาราธอน ทั้ง
ให้มาที่จุดประกาศตรงนี้เลยนะครับ
ปีหกห้านะครับ
น้องเหนือนรินทร์แจ่มดวงครับ
ซึ่ง วันนี้
ครับน้องเหนือ
ผมเองก็มาลงในระยะ สิบหก
นะครับ
กิโลนะครับ
บัตรประชาชนของคุณวัฒนาเพชรละนะครับ
แล้วก็ ตอนนี้ครับ
วัฒนาเพชรละนะครับ
เวลาผ่านไปทั้งสามระยะตอนนี้ก็คือ
ท่านทำบัตรประชาชนหายไว้
ระยะสิบกิโลเนี่ยเวลาผ่านไปสองชั่วโมง
นะครับมารับได้ที่กองบริการจัดการแข่งขันนะครับสามสิบสามกิโลเมตรเข้าแล้วมารับเสื้อ finisher ตรงนี้นะครับ
สิบสามนาที แล้วก็สิบหกกิโลสองชั่วโมงสี่สิบสาม สามสิบสามกิโลผ่านไป
สามสิบสามกิโลเมตร เสื้อ finisher หนึ่งตัวครับ ตรงนี้นะครับ
อ่าสามชั่วโมงสิบประมาณสิบสี่นาทีนะครับ
เลยครับเดินเลยเดินมาเลยครับ สามสิบสามกิโลเมตรครับ เสื้อ finisher หนึ่งตัวนะครับ
แต่ว่าก็ยังมีนักวิ่งที่
วิ่ง fun run
ทยอยเข้าเส้นกันอยู่นะครับ
ถ้ายังไม่ได้เหรียญ โบตรงนี้นะครับ
ทยอยทยอยกันเข้าเส้นมา
นะ
บรรยากาศนักวิ่งเยอะมากครับ นักวิ่งเยอะมากแล้วก็
เผื่อเข้าเส้นมาก่อน
ตอนนี้ผมก็
ขยับถอยหลังนะ
มีลำดับด้วยนะครับปีนี้
ขยับ ขออนุญาตนะผมถอยหลังให้ไหม
วิ่งระยะสิบหกกิโลก็ติดลำดับที่
นี่ครับผมแลกเหรียญได้เลยครับ
สี่นะครับติดลำดับที่สี่
โบส
For the person who apply for three kilometer walk and one point seven kilometer walk, you can come and collect the medal at the registration point
ซึ่งบรรยากาศ โดยทั่วไปนะครับ ปีนี้ ด้วย พระเทพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับก็ไม่ได้เสด็จมา
at this time.
พระราชทานถ้วยรางวัลให้
For those who apply for thirty-three K distance runner,
กับนักวิ่งที่ ได้รางวัลนะครับ แต่ ว่า
please report to our staff to receive the finisher T-shirt at the registration point.
ทางผู้จัด ซึ่งเป็น โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็
สามสามกิโลเมตรครับ เสื้อ finisher รับตรงนี้นะครับ
ได้
เดินตรงมาเลยนะครับ
ให้นัก
ตรงนี้นะครับที่ยืนคนยืนโบกมือ
วิ่งนะครับเข้ามารายงานตัวเพื่อที่จะ
สายมืออยู่ด้านนี้นะครับเสื้อ finisher หนึ่งตัวนะครับ
นัดละ นัดเข้าไปรับถ้วยพระราชทาน
สามกิโลเมตรบ่ได้ครับบ่ได้
อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง
สามกิโลเมตรถ้ายังไม่ได้รับเหรียญมารับเหรียญนะครับ
ปีนี้ก็จะเป็น
fun run มารับเหรียญได้
อีกปีหนึ่งที่
เสื้อ finisher บ่ได้ครับบ่ได้
พระองค์ท่านไม่ได้เสด็จมานะครับ เพราะว่ามีอาการ
สิบกิโลเมตรกับสามสิบสามกิโลเมตรรอสักครู่นะครับรอเวลาอย่างเป็นทางการสักครู่นะครับ
พระประชวรนะครับ ก็เลย ไปรายงานตัวแล้วก็เอา
เดี๋ยวเรียกรายงานตัวนะครับตอนนี้เฉพาะสิบหกก่อนนะครับผม
คิว อาร์ Code ซึ่งทางผู้จัดเตรียมไว้ให้ เพื่อที่จะเข้าไปในกลุ่มกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็นะ อาจจะมีแอดมินของผู้จัดเข้าไปรายงานว่าการที่จะเข้าไปรับถ้วยพระราชทาน จะเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่นะครับ
นักวิ่งลาซูน่าของเรานะฮะ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับปีหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับขอเดินทางปลอดภัย
เยอะมากครับ นักวิ่งเยอะจริงๆ จริงๆถ้าท่าน
ปีที่สี่แล้วครับ ปีห้าโอ้โหสุดยอดมากปีหน้ามาอีกนะมาอีกนะครับเสื้อ finisher ครับเสื้อ
มาพระราชทานก็จะมาตรงเต็นท์ตรงนี้ครับ การรับถ้วยพระราชทาน
finisher สามที่สามกิโลเมตรครับเสื้อ finisher นะครับเฉพาะคนที่วิ่งสามสามกิโลเมตรครับมารับเสื้อ finisher หนึ่งตัวนะครับตรงด้านนี้เลย
ซึ่งตอนนี้ผมก็
นะครับ คนที่วิ่ง fun run แล้วยังไม่ได้รับเหรียญเดินมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ
รายงานตัวเสร็จแล้วครับ รายงานตัวเสร็จแล้วเนี่ยครับ
เอาขออนุญาตครับอ่าน้องตุ๊กครับน้องตุ๊กพี่หน่องรออยู่หน้าพระรูปนะครับน้องตุ๊กครับน้องตุ๊กพี่หน่องรออยู่หน้าพระรูปนะครับ
ก็จะมีป้ายครับ ปีนี้ติด ที่สี่นะครับระยะสิบหกกิโลกลุ่มห้าสิบห้าเก้า
ขอขอ อนุญาตประชาสัมพันธ์ครับสิบกิโลเมตรผู้ติดลำดับรายงานตัวได้เลยครับ
ซึ่งกลุ่มนี้โหดมากครับวิ่ง โหดสุดๆครับ
ผู้ชายฝั่งซ้ายผู้หญิงฝั่งขวานะครับ
ผมเข้าลำดับที่สามสิบสามอนะครับ
สิบกิโลเมตรใช่ไหมครับผู้กอง
ในในใบ สลิปที่ปริ้นออกมาที่หน้างานนะครับ
สิบกิโลเมตรรายงานตัวครับติดลำดับรายงานตัวด่วนเลยนะครับ
ซึ่ง
มีคนมาถามว่ารายงานตัวเสร็จแล้วไปไหนครับ
ที่หนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบ
รายงานตัวเสร็จเรียบร้อยกรอก
อ่ะ
ห้าสิบแปด
ข้อมูลเรียบร้อยเข้ากลุ่มไลน์เรียบร้อยนะครับ
เป็นเป็นพี่มาจาก
กลับบ้านได้เลยครับผม
กลับบ้านหรือว่าจะไปละลายซับก่อนได้นะครับพี่ครับ
สุราษฎร์ธานีนะครับ ที่สองก็จะเป็น
กลับบ้านได้เลยนะครับ
นักวิ่งจากโคราชนะครับที่จำไม่ผิด
สามสิบสามกิโลเมตรครับ
ที่สามจะเป็น
มารับเสื้อ finisher ด้านนี้ครับหนึ่งตัวครับ
เป็น ชาวต่างชาตินะครับเป็นฝรั่งที่เคยเจอกันบ่อยครับคนนี้
วิ่ง fun run ที่ยังไม่ได้รับเหรียญนะครับมารับเหรียญด้านนี้ได้เลยนะครับ
เจอกันที่งาน พัทยาก็เจอแต่ว่าที่พัทยาวิ่งยี่สิบเอ็ด
และท่านที่มีโบสีม่วง ที่เดินสมัครเดินตามเสด็จไว้
แก แพ้ผมแต่ว่า
นำโบของท่านมารับเหรียญที่
มา งานนี้แกเข้าที่สามครับ
กองอำนวยการตรงด้านนี้ได้เลยนะครับ
แกเข้าชั่วโมง
ประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดลำดับนะครับสิ่งที่ท่านจะได้นะครับคือหนึ่ง
หนึ่งนาที ผมเข้าชั่วโมงสองนาทีก็ไล่ๆกันครับ ที่ห้าเป็นพี่สำลิดครับ
ต้องเขียนใบนะครับ ให้นักเรียนให้น้องๆนักเรียนนะครับเขียนใบรายงานตัวให้
ขาแรงเจ้าของสถิติยี่สิบเอ็ด กิโลบุรีรัมย์
เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่
น่าจะประมาณหลายปีแล้วครับแกก็เข้าที่ห้าครับพี่สำลิด
ให้เรียบร้อยและจะได้ป้ายพร้อมลำดับด้วยนะครับทวงน้องๆได้เลยนะครับ
ชั่วโมง
ถ้าไม่ได้
ชั่วโมงสองนาที
และที่สำคัญท่านต้องเข้ากลุ่มไลน์
เก้าวิผมเข้าแปดวิครับดูครับต่างกันแค่วิ
ณปัจจุบันเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แจกสแกน คิว อาร์ Code ให้
นะครับบริเวณเส้นชัยครับนักวิ่งก็ยังทยอยทยอยกันเข้ามา
ท่านใดที่ถามผมว่าเมื่อเขาปริ้นแล้วเคยติดลำดับแล้วใช้กลุ่มเดิมได้ไหมออกเลยนะครับ ออกจากกลุ่มนั้นทันทีครับ เราเข้ากลุ่มใหม่นะครับ เพราะว่าไม่นั้นจะมีคนรับรางวัลเกิน
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งเราก็จะงงอีกครับว่ามาจากไหนนะครับผม
อ่าโอเคนะครับก็เสียงประชาสัมพันธ์ก็พยายามจะประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับ
นะครับตอนนี้ ระยะสิบกิโลก็
สามสิบสามกิโลเมตรมารับเสื้อนะครับ
สองชั่วโมงสิบเจ็ดครับ
รับเสื้อ finisher ด้านนี้นะครับเรามีแจกให้สำหรับสามสิบสามกิโลเมตรนะครับ
สองชั่วโมงสี่สิบเจ็ด ระยะสิบหกแล้วก็ระยะสามสิบสามตอนนี้เวลาผ่านไปสามชั่วโมงสิบเจ็ด
วิ่ง fun run ที่ยังไม่ได้รับเหรียญเดินตรงมาด้านนี้เลยครับกองบริการนะครับและท่านสมัครเดินตามเสด็จไว้โบสีม่วงมารับเหรียญได้เลยนะครับ
นักวิ่งก็ยังทยอยทยอยกันเข้ามาครับยังไม่หมดนะครับ น่ารักมากครับเนี่ยครับระยะสิบกิโล
มารับเหรียญได้เลยนะครับตรงด้านนี้นะครับกองบริการสามสิบสามกิโลเมตรอย่าลืมมารับเสื้อ finisher หนึ่งตัวนะครับ
เอาลูกมาด้วย
ด้านนี้เลยนะครับเสื้อ finisher หนึ่งตัวสำหรับสามสิบสามกิโลเมตรเราถือว่าท่านแข็งแกร่งและแข็งแรงมากๆรับเสื้อหนึ่งตัวครับด้านนี้เลยครับเสื้อ finisher หนึ่งตัวครับบอกเลยครับว่าไซส์อะไร อ่าเสื้อ finisher หนึ่งตัว
นะครับสิบกิโลครับก็ยังทยอยทยอยกันเข้ามาครับ
To all family run entries and one point seven K distance runner,
ผานี่เจ็ดสิบอัพนะครับเนี่ยเสื้อเขียวนะครับ
please pay a visit at the registration point to receive the medal.
ก็เดินมั่งวิ่งมั่งครับทยอยกันเข้ามา
กองแรกยกมือหน่อยครับ อ่า เดี๋ยวมีคนไปหาครับ
โอ้ย ผมผมเริ่มกลัวแล้วนะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับคุณพี่จำนงแสงเพชรนะครับคุณพี่จำนงแสงเพชรอยู่ตรงไหนนะครับขออนุญาตมาพบที่กองบริการตรงด้านนี้นะครับ
ไม่ใช่ปะบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศ
คุณพี่จำนงแสงเพชรนะครับ
ช่วงท้ายๆแล้วครับนักวิ่งก็ เป็นกลุ่มท้ายๆก็ทยอยกันเข้ามา
อ่า ครับผมจำนงแสงเพชรนะครับตรงนี้นะครับตรงกองบริการนี้เลยนะครับอ่ามีพี่ท่านหนึ่งมารอพบท่านอยู่นะครับ
สิบหกกิโลนะครับตอนนี้
เราไม่บอกว่าใคร
สองชั่วโมงสี่สิบเก้า
ให้ลุ้นเอาสามสิบสามกิโลเมตรรับเสื้อนะครับ
นะครับกลุ่มนี้เข้ามา
finisher ด้านนี้เลยนะครับสามสิบสามกิโลเมตร วิ่ง fun run ที่ยังไม่ได้เหรียญมารับเหรียญ
สามสิบสามเนี่ยฮะน้องผู้ชายคนนี้เข้ามา
โบสีม่วง
สามชั่วโมงสิบเก้า
นำเหรียญมาอ่านำโบมารับเหรียญได้เลยนะครับตรงด้านนี้นะครับ สามสามกิโลเมตรอย่าลืมรับเสื้อหนึ่งตัวนะครับบอกไซส์บอกเบอร์นะครับได้เลยนะครับ
กลุ่มสแกน คิว อาร์ Code สำหรับนักกีฬาที่ติดลำดับ รบกวนไม่เปิดเผยหรือว่าเผยแพร่นะครับ เราจะมีเฉพาะคนที่ได้รับรางวัลนะครับ งดเอาไปแปะหน้าลิงก์เฟซอย่างนี้นะครับ ให้คนสแกนเข้ามาเดี๋ยวงงนะครับผม ห้ามห้ามนะครับ
เดี๋ยวจะสแกนเข้ากันให้ลืมลืมลืมมาเลยนะฮะ
ใช่ครับสรุปผลรับรางวัลมีพันแปดครับพี่ ทีนี้งงเลยครับว่าว่าใครตัวจริงครับผม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับคุณพี่ชลินแต้จิ๋วครับจากสมาคมแต้จิ๋วนะครับขอให้มาพบที่ตรงด้านกองบริการทางด้านนี้ด้วยนะครับ
บรรยากาศตรงบริเวณซุ้มอาหารก็
พี่ชลินแต้จิ๋วนะครับ
นักวิ่งยังเยอะอยู่ครับ ก็มี ที่เห็นเห็นก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมครับ
อ่าเสื้อ finisher สำหรับสามสิบสามกิโลเมตรเราถือว่าท่านสุขภาพร่างกายท่านแข็งแรงเราให้เสื้ออีกหนึ่งตัว
มีสามสิบสามกิโลเป็นแฟนซีด้วยครับวิ่ง
เสื้อ finisher หนึ่งตัวนะครับ นักวิ่ง fun run ที่ยังไม่ได้เหรียญ
ไลฟ์ เนี่ยสามพ่อแม่ลูกเลยครับ
นักวิ่ง fun run ที่ยังไม่ได้เหรียญมารับเหรียญได้เลยครับ
เข้าเส้นชัยมาแล้วระยะสิบกิโล
และพี่โบสีม่วงสมัครเดินตามกำหนดไว้นำโบของท่านมา
สามสิบสามกิโลอีกคนหนึ่งครับ
เหรียญตรงด้าน เต็นท์กองบริการด้านนี้
เนี่ยสามสิบสามครับ
สามสามกิโลเมตรรับเสื้อ finisher
คือบรรยากาศของซุ้มน้ำดื่มครับเป็นสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนในงานครับก็จะมีเกลือแร่สปอนเซอร์มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม แมนนะครับ แมนซัม นักวิ่งเยอะมากครับต่อแถว นักวิ่งอย่างเยอะครับที่ยังไม่จบครับ ทั้งสิบหกแล้วก็สามสิบสามนะครับ ยังเยอะมาก นี่ครับสู้มากคนนี้ สิบ นะครับ เนี่ยฮะสิบกิโล สุดยอด ก็ขอเป็นเก็บเป็นบรรยากาศงาน โดยรวมแล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้ไม่มีการพระราชทานรางวัลถ้วยบริเวณงานนะครับ จะเป็นกิจกรรม เดินวิ่งนะครับ ยังเยอะครับ ยังมาเรื่อยๆครับ นักวิ่งน่าจะ ผมว่าครึ่งหมื่นน่าจะเห็นครับวันนี้น่าจะมีห้าทั้ง ทั้งสี่ระยะนะครับน่าจะมีครึ่งหมื่น เยอะมาก นี่ครับสิบหกกิโลก็มีเข็นลูกด้วย ยังเยอะครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับถึงว่า ไม่ติด ขอแค่ติดหนึ่งในห้านี่ก็ถือว่า ภูมิใจแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วครับ ในการที่จะได้เข้าเฝ้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับ ระยะ ร้านค้ายังเยอะครับ ร้านค้านี่ ไปเดินไปทักทาย พี่ๆน้องๆที่เป็นร้านค้าที่รู้จักกันครับ ไปดูกันว่า ย้ายมาที่นี่ ก็เกือบเมื่อวานตรงจุดรับบิบรับเสื้อก็จะ มีร้านค้าเหล่านี้ครับที่อยู่ในงาน ก็ย้ายกันมาที่จุด เข้าเส้นชัย เพราะว่าจุด จุดรับบีบก็จะอยู่ที่บริเวณสนามกีฬา ของโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า นะครับแต่ในนี้ วันนี้ก็ย้ายมานี่
ลงแต่ลงตลอดแต่รู้สึกว่าไม่เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าขายดีมาก บรรยากาศรวมๆครับ ขายดีมากครับ สินค้าเยอะ ชมบรรยากาศของร้านค้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เนี่ย ต้องมาอุดหนุนบ้างครับเห็นถุงเท้า ที่จะไปใส่กับรองเท้า ไม่ได้ติดราคาไปด้วยถามก็ไม่ตอบ <laughs> ติดลูกค้า สีสวย
สามสิบสามกิโลเมตรนะครับสามสิบสามกิโลเมตรตอนนี้
ร้านค้าอีกแถวหนึ่งครับนั่น
ขวานะครับ
นี่มาส่วนหนึ่งนะครับส่วนส่วนใหญ่ ก็จะกลับมาขายที่นี้ แต่บางส่วนก็ไม่ไม่มาต่อ ก็จะมีรองเท้ามือสองนะครับ
ไปเลยใบละสองร้อย ของแท้ รองเท้าไซส์ใหญ่จะมีหรือเปล่า
จีแปดห้า
ฝั่งนู้นก็มีนะ
โอ้ยี่สิบหกครับ ตัวนี้เป็น Adizero Japan ห้าเป็นมือสองครับ ไซส์เล็กครับ
กำลังจะบอกพี่ว่ากางเกงพวกนี้พี่ต้องเปิดสะโพกไซส์หนึ่ง M เป็น L L เป็น L มีผู้หญิงน้องผู้หญิงเมื่อวานเอวแค่ยี่สิบแปดนะแต่สะโพกสามแปดเอา M ไปใส่ไม่ได้ต้อง X L
อันนี้ร้อยเดียวกางเกงมีปัญหาเล็กเดียวปกติขายอยู่สองร้อยห้าสิบตอนนี้ลดเหลือ
พี่ชมก่อนได้ครับพี่ ชมก่อนได้ครับ
ครับพี่ขออนุญาตเยี่ยมชมร้านครับ
อย่างนี้ที่คาดเอวนะคะ สองร้อยกว่าเหลือสองเหลือร้อยห้าสิบเหลือร้อยหนึ่งเหลือร้อย ขอบคุณค่ะ
ต่อให้โพสต์ยังไงก็ไม่มี ของ มีฮะของปลอมทำเป็นของมือสองเนี่ยมีแต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยของผมเนี่ยแท้เพราะว่าผมใส่เองผมกับแฟนผมใส่เอง ซื้อเองใส่เอง แต่เราผมไม่ได้วิ่งผมปวดเข่า อย่างผมวิ่งกับแฟน เท้าใส่เดียวกัน
วิ่งฮาร์ดนะเหงื่อท่วมเลยแป๊บเดียวจะแห้ง
นี่ลานพิทักษ์พัดจุนครับอดีตนักวิ่งทีมชาติไทย พี่สวัสดี
เข้าเข้า วิ่งเล่นๆลองดูดิเดินบ้างวิ่งบ้าง
นี่จะเป็นพวกรองเท้ารุ่น ที่เป็นไม่มีคาร์บอนนะครับตัวนี้ มิซูโน่สวยมากครับ ถ้าเมื่อก่อนย้อนไปเมื่อสัก เจ็ดแปดปีที่แล้วครับ จะได้รับความนิยมมากอย่างพวก เอซิก พวกมิซูโน่พวกนี้ครับ แต่หลังๆมาก็จะมีพวกเป็นกลุ่มคาร์บอนเข้ามา
ขอโทษทีผมดูแลพี่ผู้หญิงอยู่ เดี๋ยวผมดูตัวอื่นให้พี่มาดูในราวนี้
เนี่ยฮะพวกเก่าๆนี่ครับรุ่นเก่าๆเลยนะครับพวกนี้
มันจะใหญ่
พี่ราวตัวเนี้ย
นี่ครับก็จะเป็นพวกสายที่ไม่เกิน ห้ากิโลสิบกิโลวิ่งได้ครับ แต่ทุกวันนี้รองเท้าคาร์บอนมันเข้ามามันก็เลย
มันนั่งอยู่โดนไม้นะกี่ตัวแล้วเธอสี่ตัวยังไม่
สุดสุดจัดสุดจัดครับ
สี่ตัวหกร้อย
ยี่สิบเจ็ดจุดห้าใส่ได้ด้วยครับ
นี่รองเท้าเธอแน่นไปนิดนึงเธอตัดอีกหน่อยนึงที่หน้าคือ
นี่เป็น เอซิก นะครับ
ที่จริงอ่ะหนูใส่สามหก กลายเป็นเนี่ยสามเจ็ดครึ่งนะครับเออรองเท้าไม่เหมือนกันผู้ชาย
นี่นี่มันเท่ากันไหม
อ่าอันนั้นสามร้อย เออสนใจไหมถ้าร้อยห้าสิบคงยังไม่ถึงงานแล้วล่ะ ต้องพูดกันสาม อันนั้นสองร้อยห้าสิบหลายๆตัวเดี๋ยวผมลดให้นะครับ เอานี่ผลตายผลตายต้องวิ่งนะ
ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เดินดู ร้านค้าก็ยัง มีอีกฝั่งหนึ่งครับแต่ฝั่งนี้คนเขาไม่ค่อยได้เดินมา โอ้โห นึกว่าจะไม่เจอกันสวัสดีครับปื๊ดโอ้โห
อันนี้วันนี้ได้ได้หยุดฝั่งนี้ฮะ
ป๋าสวัสดีครับ อยู่ฝั่งนี้
ไม่มาวิ่งนี่
มามามาครับ
โคราชไม่ไป
ไม่ได้ไปมาขอถ้วยพระราชทานสักปีก่อน
อ๋อนึกว่าพี่ไปขอนแก่น
มานี่เลยตั้งใจมานี่
อ๋อ
วันมามาเช้าด้วยเอ้ยมาออกมาเช้าแล้วก็มาถึงนี่ประมาณบ่ายสองก็รับปิบก็กลับมาหาที่พักเลย ครับเป็นไงครับ โอเคไหม
ก็
เมื่อวานเป็นไงบ้างฝั่งโน้น
เมื่อวานเมื่อวานกว่าจะได้ก็ช่วงเย็นแล้วพี่เพราะว่าคนมันน้อยกว่าทุกปี
ครับ
เพราะปกติเนี่ยจะ
อันนี้ร้านน้องชายเลยครับน้องนับ สวัสดีครับ
ครับพี่โหน่งครับเป็นไงบ้างครับ
ให้ทายเป็นไงบ้างวันนี้
ที่หนึ่งแน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
จริงเหรอ
ใช่
พี่โหน่งพูดไปเล่น
ใช่ก็โอ้มันมาเนาะจากใต้เนี่ยจากใต้ตัวใต้วิ่งห้าห้าแปดมั้งคน ห้าแปดแล้วก็ที่สอง ที่สองวิ่งกันประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่เข้าชั่วโมงสอง
ครับ
ติดที่สี่
โอ้ที่สี่ได้
โหดใช่ครับได้ได้
แต่เขาหนึ่งถึงสามเลย
หนึ่งถึงห้าครับ
หนึ่งถึงห้าใช่ไหมโอ้ดีดีใจด้วย
ครับ โอ้เสียดายมาอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่เดินหาอยู่พี่เดินสองล็อกสามล็อกก็เดินนี้ล็อก
อยู่ฝั่งนี้
ครับ เป็นไงครับฝั่งนี้ก็
คนน้อยๆอยู่แต่คนก็เดินมาหานะครับ
นี่น้องชายนะครับน้องครับ ฝากร้านด้วย
ครับขอบคุณครับ
ร้านอะไรนะ
สปอร์ตครับ บี ที
บีอ๋อ
บี ที Better Sport ฝากด้วยนะครับ
ครับผมมาก็อุดหนุนน้องนัดด้วยนะครับ
ขายทั่วโลก
ขายทั่วโลก
ขาย
อ๋อนึกว่า โอเคครับ พอดีผมไปเดินดูร้านค้านะครับเดี๋ยวย้อนออกไปดู นักวิ่ง ทั้งสามระยะนะครับตอนนี้ผมว่าส่วนใหญ่ก็จะคงเหลือเฉพาะที่เป็นระยะ สามสิบสามครับ ที่ยังไม่จบ ก็ชม บรรยากาศ รวมๆแล้วกันนะครับ เนี่ยเดินมายังเยอะครับนักวิ่งยังเยอะมาก อันนี้เป็นทางตรงๆนะครับร่วมกับหนึ่งกิโลนะครับที่ต้องอัดกันลงมา แต่ก็ยังดีที่เป็น ลงเนินมานะครับ ช่วงที่จะก่อนเข้าเส้นชัยครับ ลงเนินยาวๆมาเลย ก็ผ่อนแรงลงมา เนี่ยผมไปเดินไปหา <laughs> ผมเห็นผอ.ขจรเดชละ น่าจะเหนื่อย พอเป็นไงบ้าง ตะคริวเนี่ยครับ นี่ทีมงานนะครับโอ้โห
นี่ประสบการณ์อย่างยิ่งใหญ่เลย
แต่ก็สู้สู้สู้ครับสู้เต็มที่เหมือนกัน
สู้แบบสุดหัวใจ
ครับไปเดี๋ยวผมเดินไปส่ง
ขาให้ได้
เนาะ มัน
หนึ่งได้อะไรกี่ไหม
ติดที่สี่ครับ
ชอบโอ้ยยินดีด้วยยินดีด้วย
แต่ว่ายังโหดยังโหด
หมอได้ไหมหมอ
หมอยังไม่เจอกันเลยเนี่ย
หมอนะ
พอดีผมเดินมาผมมาเห็นผอ.พอดี
หมอได้จะหนึ่งในสิบอยู่นะ
นะครับนี่คือ
ผมตะคริวตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด
อือหือ
ตะคริวตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสองข้างเลย
ครับ
มันหมายถึงการฟิตไม่ถึงครับ
เนี่ยฮะ
ฟิตไม่ถึงอย่าลองนะครับ
แต่ว่า ต้องต้องบอกเลยครับระยะสามสามนี่คือ้
เอาไว้ก่อน โอ
เขานี่ไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ธรรมดาครับสี่ลูก ถ้าไม่ฟิตถ้าไม่เคยวิ่งอย่าเด็ดขาด
เนี่ยครับเป็น
ผมเป็นประสบการณ์ได้เข้าเส้นชัยก่อนครับ
ไปครับไป ไปพอแล้วค่อยคุยกันนะครับ นี่เป็นน้องชายนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ที่อำเภออากาศอำนวยครับ น่าจะย้ายย้ายโรงเรียนแล้วแต่ว่าท่านก็ เป็นนักวิ่งด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเก็บระยะ สิบ สิบกิโลเป็นหลักครับแต่คราวนี้มาสามสิบสาม ก็ร่างกายไม่ดีเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามที่เข้ามารับชมช่อง ของโหน่ง Onsound นะครับเราทำทั้งเครื่องเสียงแล้วก็ เรื่องวิ่งนะครับ ต้องขอบคุณด้วยสำหรับงาน ดีๆอย่างนี้ที่รวมเอานักวิ่งขาแรงเมืองไทย มารวมกันครับ ทั้ง นักวิ่งสายสุขภาพ งานนี้จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่ง ที่ใครๆก็ ต้องการมาร่วม เพราะว่า ถ้าเกิดว่า วิ่งติดลำดับ หนึ่งถึงห้า ในกลุ่มอายุของแต่ละ ระยะครับก็จะได้รับ ถ้วยพระราชทานจากพระหัตถ์ของ องค์สมเด็จพระเทพนะครับ แต่ปีนี้ด้วย ร่างกายของท่านไม่ได้ ประชวรนะครับก็เลยไม่ได้มีการมาพระราชทาน ก็เป็นการพระราชทานนอกรอบครับอาจจะ มีนัดกันเข้าไปเข้าเฝ้าแล้วก็รับพระราชทานสำหรับปีนักวิ่งปีหกห้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงยุติการถ่ายทำไว้แค่นี้ครับ มีโอกาสเดี๋ยวติดตามช่องเราด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ